สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ วัน นะครับ ลูกค้าเข้ามารับบริการติดตั้งฟิล์มใสกันรอยทั้งคันนะครับ คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นฟิล์มเกรด BASF นะครับ หรืออยู่ในซีรีส์คือ Blue Series นะครับ มีความหนาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ไมครอน ผลิตมาจากเกรดเม็ดพลาสติกเนี่ยคุณภาพระดับปานกลาง อย่างที่ผมเคยบอกนะครับ ฟิล์มแต่ละเกรดแต่ละแบบเนี่ยผลิตมาจากเม็ดพลาสติกที่มีความบริสุทธิ์ไม่เท่ากัน ก่อนที่จะมาเป็นฟิล์มใสกันรอยเนี่ยเขาผ่านกระบวนการผลิตจากเม็ดพลาสติกมาก่อน ซึ่งเม็ดพลาสติกที่เอามาผลิตฟิล์มใสกันรอยนะครับ ก็จะมีความบริสุทธิ์แต่ละเกรดแต่ละแบบเนี่ยไม่เท่ากัน ยิ่งมีความบริสุทธิ์สูงๆนะครับ ยิ่งจะทำให้ฟิล์มใสกันรอยเนี่ยทนต่อมลภาวะและ ยู วี ได้มากนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นเกรด BASF นะครับ ซึ่งมีความบริสุทธิ์ระดับกลาง เหมาะสำหรับรถที่ไม่ได้ใช้งานจอดตากแดดบ่อยๆ แล้วก็มีเวลาดูแลรักษานะครับ ก็สามารถติดตั้งฟิล์มเกรดนี้ได้ มีความเงาฉ่ำใส ทางร้านเคลือบเซรามิกให้ก่อนติดตั้งด้วย แล้วก็ติดตั้งฟิล์มกันรอยภายในให้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับทางร้านแนะนำนะครับให้เปลี่ยนตัวฝากระโปรงหน้าและกันชนหน้านะครับ อัปเกรดขึ้นมาเป็นตัว Gold Series ที่มีความหนาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ไมครอน เพราะว่าเผื่อลูกค้าเอาไปใช้งานออกต่างจังหวัดนะครับ จะได้ช่วยป้องกันพวกสะเก็ดหินได้ดีกว่าตัว Blue เพราะว่าตัว Blue Series เนี่ยมีความหนาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งบางครั้งไปเจอพวกรอยสะเก็ดหินเม็ดใหญ่ๆ หรือว่าเราขับความเร็วสูงๆ แล้วไปเจอสะเก็ดหินเนี่ยจะได้ช่วย save ได้ดีกว่าตัว Blue Series นะครับ เพราะว่าตัว Blue เนี่ยค่อนข้างที่จะมีความหนาไม่มากนัก เทียบเท่ากับตัวโกแล้วเนี่ยตัวโกจะมีความหนามากกว่านะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจงานติดตั้งฟิล์มใสกันรอยทั้งคันนะครับงบอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทนะครับเกรดนี้เป็นเกรดแนะนำเลยนะครับท่านใดที่สนใจก็โทรมาปรึกษากับทางเราได้นะครับยินดีให้คำปรึกษาวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ